เคลื่อนไปนี่พี่ถอยตามเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณมากเลย ถอยถอยอีกครับ เพราะว่ารถรางลำใหญ่ครับ เรื่องเรื่องผมก็กลัวจะ
สวัสดีวันตรุษจีนนะครับพี่น้องตอนนี้บ่าวกิแหล่งอยู่ที่ถนนเยาวราชนะครับ ตรง แยก แยกถนนราชวงศ์กับเยาวราชนะครับพี่น้อง ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับก็เห็นได้นักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยวเมืองเยาวราชนะครับถนนเยาวราชก็ถูกปิดไปเรียบร้อยนะครับบ่าวกิแหล่งจะพาอัปเดต นักท่องเที่ยวตอนนี้นะครับ ว่าเยาวราชคนจะเยอะไหมนะครับพี่น้องอันนี้ก็มาฮอดแล้วก็เห็นได้นะครับ สำหรับวันตรุษจีนนะครับถนนอันกว้างใหญ่ก็ ดูแคบไปภายในพริบตาครับพี่น้อง มาตั้งเวทีนะครับ เวทีกลางถนนเลยนะครับพี่น้องนะครับ นี่เวทีกลางถนนเลย แต่เพิ่นบ่ทันแสดงนะครับ พอกิแหล่งก็มาดึกเนี่ยจังหน่อยนะครับพี่น้องทุ่มกว่าๆนะครับ เวทีกลางถนนเลยนะครับ ถนนอันกว้างใหญ่ก็ถูกปิดมืดมิดไปด้วยคนนะครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวหลายล้านคนนะครับมาแสดงตรุษจีนมาฉลองตรุษจีนที่เยาวราช เบิ่งครับป๊าดแต่ขนาดนี้นะครับทุ่มกว่าๆยังขนาดนี้แล้วนะครับ ผมกำลังจะพาอัปเดตข้างหน้านะครับก็คือซุ้ม ซุ้มประตูพุ่นแล้วนะครับแต่ว่าฮู้สิเดินไปถึง ว่าฮู้สิเดินไปถึง ง่ายหรือบ่นะครับเพราะว่าคนมันเยอะนะครับ ก็สิเดินไปเรื่อยๆนะครับ ป๊าดแต่นะครับ พ่อค้าสายขายขายดิบขายดีนะครับ แต่ละร้านนะครับถนนแห่งนี้ถูกปิดไปเลยนะครับ ข้างในสิเป็นแนวใดนั่นบ่าวกิแหล่งสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันต่อไปนะครับ คลิปภาพเสียงบ่ชัดเจนบ่คือเรื่องก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง บ่คือเรื่องก็ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ธรรมดาธรรมดานะครับ มีเพียงแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวครับพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ป๊าดนะครับเมืองเยาวราช ด่างหลายคนนะครับสังเกตนะครับพี่น้องทำสุด แบบ ส่วนหลายก็เป็นสูทจีนนะครับพี่น้องแบบว่าใส่สีแดงนะครับเพื่อรับโชครับทรัพย์วันนี้ นะครับ ท่องเที่ยวเขาใส่สีแดงนะครับวันนี้ ฝรั่งก็มานะครับฝรั่งก็มาหลายนะครับพี่น้อง เมืองครับทางนี้ป๊าดพี่น้องเอ๋ย สวยมากสวยมากนะครับ ครับพี่น้อง คนจะแม่นเยอะนะครับ baokilengก็มาครั้งแรกนะครับสำหรับเทศกาลตรุษจีนแต่ก่อนก็เคยมาอยู่แต่บ่แม่นเทศกาลนะครับ แต่วันนี้เห็นได้นะครับ เยอะจริงๆนะครับ ถนนเยาวราชอันกว้างใหญ่ก็ถูกปิดไปเรียบร้อยครับ สังเกตได้นะครับพี่น้อง ใส่ชุดแดงสีแดงเป็นแถบเลยนะครับ เยอะจริงๆนะครับพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
พี่ถอยหน่อยครับอ่าผมผมเคลื่อนไปนี่พี่ถอยตามเลยนะครับขออนุญาตนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคน ขอบคุณมากเลยถอยถอยอีกครับเพราะว่ารถรางลำใหญ่ครับเรื่องเรื่องผมก็กลัวจะ
บล็อกไว้เลยนะครับบล็อกไว้เลย
ขยับเข้าไปนะครับ ขอขอรักษาแนวไว้นะครับ
เกิดอะไรขึ้นนะครับพี่น้องใจจดใจจ่อตอนนี้บ่ฮู้ว่าสิมีขบวนหยังผ่านเดินผ่านบ่เดินกายบ่นะครับเจ้าหน้าที่คอย อำนวยความสะดวกให้ตอนนี้ให้คน หลีกทางให้เป็นแถวเลยนะครับบ่ฮู้ว่า สิเป็นขบวนอิหยังบ่นะครับไปลุ้นนำกันนะครับ
วิดีโอ
ตอนนี้นะครับบ่ฮู้ว่าขบวนหยังนะครับก็คือทุกคนก็ใจจดใจจ่อรอลุ้นนะครับ
I tell my grandmama sister King come. She come and do this and face Chinese.
อยู่เนี้ยเดียว เดินไปก็คน ที่เข้า
ทรงพระเจริญ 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 ขน ขนคิงลูกครับพี่น้องขนคิงลูกบ่าวกิแหล่งก็บ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะครับ โอ้นะครับ พี่แหล่งก็บ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะครับ จะเห็นได้นะครับพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนะครับ ขบวนของอ๋อขบวนของพระเทพนะครับ พระเจ้าอยู่หัวครับพี่น้อง กันนะครับ หลังจากที่ พระเทพเดินทางผ่าน พระองค์นะครับเพิ่นเดินทางผ่านชิดสุนนะครับ ถนนเยาวราชก็ ดูแคบไปภายในพริบตาอีกแล้วครับพี่น้องเบิ่ง ชุลมุนขึ้นเลยครับพี่น้องชุลมุนขึ้นเลยแบบนี้นะครับ
นี่นี่ทานอาหารเดี๋ยวนี้
ฮะ
就这样，就这样，它中间还要再建立，还要再再加两个。
两电话可以吗？
มันหนีไม่ได้อะ
เลี้ยวขวา
ขวาใช่ไหม
มันก็ไปไม่ได้หมด
เออตรงกลางเนี่ยหน่อย หน่อยมาเนี่ย